เคยได้ยินถึงเรื่องราวของหัวฆาตกรต่อเนื่องคนหนึ่งที่ได้ถูกดองเอาไว้ในโหลแก้วมานานกว่า 200 ปี โดยที่หัวนั้นไม่ได้เน่าไปไหน และตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยมันก็ไม่ได้มีนักวิทยาศาสตร์คนไหนกล้าไปแตะหัวอันนั้นเลยไหมครับ สงสัยไหมครับว่าฆาตกรต่อเนื่องคนนั้นเขาเป็นใคร แล้วเขาไปทำอะไรมาทำไมชีวิตเขาถึงได้มาจบอยู่ในขวดโหลแก้วแบบนี้อ๋อแล้วใบ้ให้นิดนึงนะครับเขาไม่ได้ถูกประหารโดยการตัดหัวนะแต่เป็นการแขวนคอครับ ดังนั้นเองทำไมหัวเขาถึงมาอยู่นี่ได้ล่ะ เราก็มาไขปริศนากับประวัติศาสตร์ dark ๆกันในวันนี้ดีกว่า กับรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary ในวันนี้นะครับ โดยเรื่องราวคร่าวๆของชีวิตฆาตกรคนนี้นะครับ ก็ว่ากันว่าเขาจะเป็นฆาตกรต่อเนื่องคนแรกของประเทศโปรตุเกสเลยครับ ที่มีชื่อว่า diogo alves หรือว่าบัก diogo นะครับ ซึ่งก็เป็นคนที่เกิดมาเมื่อกว่า 200 ปีที่แล้วนู่นนะครับ คือประมาณช่วงปี 1800 นะฮะทำให้เรื่องราวของเขาเนี่ยมันจะมีข้อมูลค่อนข้างน้อยมาก รู้ก็จะเพียงแค่ว่า diogo ในวัยเด็กนะครับเขาได้เกิดมาในครอบครัวที่ยากจนมากครับ ในย่านแถวแถวกาลิเซียของสเปนนะครับ จะเป็นครอบครัวที่มีความลำบากหาเช้ากินค่ำอะไรกันไป คุณพ่อแม่ก็ทำงานงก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 ครับ จนทำให้พวกเขาเนี่ยไม่ค่อยมีเวลาจะใส่ใจลูกเท่าไหร่ ปล่อยให้ลูกไปวิ่งเล่นในสวนหรือว่าขี่ม้ากันนั่นแหละครับ diogo ที่เป็นลูกนะครับก็เลยได้ไปเล่นขี่ม้าตาม จนกระทั่งมันก็ได้เกิดอุบัติเหตุครับ คือเขานะครับได้พลัดตกลงมาจากหลังม้า หรือบ้างก็ว่า diogo นะครับเขาถูกม้าเนี่ยดีดเกือกเข้าเต็มหน้าผากดังโป๊กเลยครับทำให้หัวกระบาลของ diogo นะครับมันได้ปูดโนตั้งแต่นั้นมา ที่ถ้าใครเคยฟังคดีไดอารี่ของช่องเราบ่อยๆนะครับก็น่าจะพอเดาได้นะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้น กลายเป็นฆาตกรต่อเนื่องยังไงล่ะครับ เอาอีกแล้วไอ้คนแรกที่ได้แอดได้เล่าไปมันก็ตกกระไดไอ้คนที่สองก็โดนชิงช้าฟาดหัวคนนี้โดนม้าดีดกระโหลกอีกครับ เพราะว่าสมองส่วนหน้าของคนเรานะครับ มันจะเป็นส่วนในการควบคุมในอารมณ์ความโกรธโมโหของเรานะฮะ ดังนั้นเองเมื่อใครก็ตามที่โดนกระเทือนส่วนนี้ตั้งแต่ในวัยเด็กเนี่ยไอ้ส่วนความยั้งคิดยั้งทำในอารมณ์โมโหของเขามันก็จะน้อยลงนะครับ ทำให้คนเหล่านี้เนี่ยมีโอกาสสามารถเป็นฆาตกรต่อเนื่องได้ในเวลาต่อมา ซึ่ง diogo นี่ก็เช่นกันครับ คือด้วยความที่ว่าครอบครัวของเขานะครับเป็นครอบครัวที่ยากจน พอโดนลูกม้าดีดเข้าปากนึงเนี่ยแล้วพ่อแม่ก็ไม่มีตังหาหมอไงก็เลยปล่อยให้ diogo นะครับเขาเติบโตไปตามบุญตามกรรมนั่นแหละทำได้อย่างมากก็แค่โอ้โอ้เสียเสียแล้วก็เป่าเพียงบอกหัวไม่เป็นไรนะครับลูก โดยที่ไม่รู้เลยนะครับว่าในอนาคตเนี่ยมันจะเกิดอะไรกับเด็กคนนี้ครับ เคราะห์ซ้ำกรรมซัดนะครับ เพราะว่าในเวลาต่อมาไอ้เพื่อนของ diogo เนี่ยมันเห็นเขาตกม้าแบบนี้ใช่ไหมมันก็เอาเขาไปล้อครับจนกระทั่งตั้งฉายาให้ว่าปึ้งคาดาปึ้งคาดาแปลว่าไอ้ม้าดีดกะโหลกอะไรมันเป็นภาษาโปรตุเกสนะฮะดังนั้นเองนะครับเราก็พอจะเห็นภาพคร่าวๆของชีวิตฆาตกรคนนี้ใช่ไหม ซึ่งในเวลาต่อมาเมื่อ diogo ได้เติบโตขึ้นมานิดหน่อยนะครับ เขาก็ได้ถูกส่งไปทำงานยังเมืองลิสบอนยังเมืองหลวงของโปรตุเกสที่อยู่ติดๆกันนะครับ โดยให้ไปเป็นทำงานคนรับใช้ของครอบครัวคนรวยเลย แต่ทว่าตัว diogo เองนะครับเขาก็เหมือนจะไม่ค่อยมีดวงในเรื่องงานสักเท่าไหร่นะ คือก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะมีนิสัยส่วนตัวเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าในประวัติศาสตร์เนี่ยมันก็ได้บันทึกว่า diogo นะครับได้เปลี่ยนงานอยู่หลายครามากเลยครับ จากจดหมายต่างๆที่เขาได้เขียนไปบอกเล่าเรื่องราวให้พ่อแม่ของเขาที่อยู่ต่างจังหวัดฟัง แต่ทว่าในเวลาต่อมานะครับจดหมายต่างๆเนี่ยมันก็ได้หยุดส่งมาจาก diogo แบบไม่ทราบสาเหตุครับ และเขาก็ได้ตัดขาดการติดต่อกับครอบครัวไปตลอดกาลเลย ซึ่งว่ากันว่ามันก็น่าจะมาจากสาเหตุที่เขาได้ติดหญิงก็ได้นะครับ เพราะว่าไอ้ช่วงเวลาที่ diogo ไม่ได้ติดต่อมานะครับ มันก็จะเป็นเวลาหลังจากที่เขาได้ไปเดินเล่นในสวนแห่งหนึ่งของเมืองลิสบอนตอนดึกๆนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยก็ไปเจอกับหญิงนางหนึ่งนั่งอยู่ตรงม้านั่งของสวนครับแบบเปล่าเปลี่ยวเดียวดายเลย diogo นะครับก็เลยเข้าไปทำการถามนางว่าแม่นางเป็นอะไรหรือเปล่าครับทำไมมาอยู่ที่นี่ตอนดึกดื่นแบบนี้ล่ะ แต่ทว่าเธอก็กลับไม่ตอบอะไรนะครับ diogo เนี่ยก็เลยได้เอามือไปจิ้มจิ้มตัวของเธอครับ แล้วก็ถามว่าเนี่ยทำไมไม่ตอบ ซึ่งพอจิ้มไปปุ๊บแบบนั้นนะครับ หญิงก็หันมาร้องกลับมาเลยว่า ทั้งคู่นะครับก็เลยได้ดื่มน้ำผึ้งพระจันทร์ด้วยกันเลย ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าหญิงคนนี้เธอจะมีเสน่ห์หรือมีมนต์ดำอะไรหรือเปล่านะครับ เพราะหลังจากที่ diogo ได้พบกับผู้หญิงคนนี้ไม่นานเนี่ย diogo นะครับก็ได้หลงเธอจนกระทั่งหัวปักหัวปั๊มไม่ได้เขียนจดหมายส่งกลับไปที่ทางบ้านอีกเลยครับ และว่ากันว่าก็เป็นในผู้หญิงคนนี้นี่แหละครับที่อาจจะเป็นหนึ่งสาเหตุ ซึ่งทำให้ diogo นั้นได้กลายเป็นฆาตกรนะครับ เพราะหลังจากที่เขาได้คบกับเธอแล้วเนี่ย เธอก็ได้นำพาให้ diogo นะครับรู้จักกับโลกด้านมืดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการพนันการเคล้าสุราหรือว่าการลักเล็กขโมยน้อยนะครับ ซึ่งก็เริ่มจากการขโมยของอะไรเล็กๆ จากคนในโรงแรมก่อนเนี่ยแหละ เพราะว่าแม่หญิงคนนั้นนะครับ แกมีอาชีพเป็นคนดูแลโรงเตี๊ยมอะไรในเมืองนี่แหละฮะเขาก็เลยแบบเอาผัวมาแบบมาทำการลักเล็กขโมยน้อยด้วยเลยแล้วกัน ตามมาด้วยการเป็นฆาตกรที่เลื่องชื่อต่อมาของบัก diogo ครับ ที่เขาจะได้ชื่อว่าฆาตกรแห่งท่อระบายน้ำซึ่งไอ้ท่อระบายน้ำที่ว่านี้เนี่ยมันจะไม่ใช่ท่อฝังดินแบบที่เราคิดเห็นกันนะครับ แต่ว่ามันจะเป็นสะพานสูงๆครับที่ได้อยู่ในเมืองลิสบอนประเทศโปรตุเกสนั่นแหละ มีชื่อว่าดาสลาควาลีวิดิสนะครับ ซึ่งมันจะเป็นสะพานที่คนสมัยก่อนนะครับเขาได้สร้างมาเพื่อขนน้ำออกเข้าจากเมืองนี่แหละ แต่ก็จะเป็นสะพานที่สูงมากนะครับ อยู่หน้าหวาดเสียวเลยคือถ้าใครตกลงมานี่ก็ไม่รอดแน่ครับเละ และนั่นแหละครับก็คือที่มาของวิธีการฆาตกรรมสุดโหดของบัก diogo ครับ คือเขานะครับจะไปดักปล้นคนอยู่ท่ามกลางสะพานเสร็จแล้วก็เอาตังอะไรหมดเลย หลังจากนั้นนะครับก็หย่อนเหยื่อลงไปข้างล่างครับ โดยเหยื่อที่บัก diogo ได้เลือกเนี่ยมันก็จะเป็นพวกชาวบ้านอะไรที่คนแถวนี้ไม่รู้จักนะครับ เหมือนกับเป็นคนต่างเมืองแวะมาท่องเที่ยวอะไรแบบนี้ ดังนั้นเองนะครับพอพวกคนต่างเมืองได้จากหายไปเนี่ยคนในหมู่บ้านก็คิดว่าเขาคงจะกลับบ้านต่างจังหวัดอะไรไปแบบนั้นมั้ง diogo นะครับก็เลยได้ทำคดีแบบนี้สำเร็จอยู่หลายครั้งเลยครับคือว่ากันว่าตลอด3ปีที่เขาได้อยู่ในเมืองนั้นนะครับเขาได้ทำการก่อการสังหารเหยื่อไปแล้วมากกว่า70รายครับโหดร้ายมากที่งี้ถามว่าถ้าเขาจัดการคนไปได้เยอะขนาดนี้เนี่ยทำไมไม่มีใครสงสัยเขาเลยเหรอคือก็จริงอยู่แหละครับว่าคนเหล่านี้เนี่ยมันเป็นชาวบ้านจากนอกเมืองนะแต่ถ้าว่าซากของพวกเขาก็70ซากมันก็ต้องไปตกอยู่ตรงตีนสะพานไม่ใช่เหรอทำไมจะไม่มีใครมาสงสัยบ้างเลยใช่ไหม ก็ต้องบอกว่ามันเป็นเพราะว่าเหตุการณ์บ้านเมืองอีกอย่างในตอนนั้นไงล่ะครับ คือด้วยความที่ว่าในช่วงเวลาที่ฆาตกรเขาไปทำฆาตกรรมนะครับมันเกิดอยู่หลังจากช่วงที่ยุโรปเนี่ยเคยมีสงครามที่เฮียนโปเลียนได้ไฟกันไปจนทำให้เศรษฐกิจเขาแบบยากจนกันทั่วล่าครับผู้คนนี่เนี่ยไม่มีเวลามาใส่ใจอะไรกับคดีความแบบนี้หรอก บวกกับด้วยความยากจนแทบจะไม่มีอะไรกินแบบนี้นั่นเองนะครับก็อาจจะเป็นไปได้ว่าคนต่างๆเนี่ยได้หนีมาทำการกระโดดดับชีวิตลงตรงที่นี่ดังนั้นนะครับเมื่อตำรวจเห็นซากที่อยู่ตรงนี้มากมายเนี่ยตำรวจในยุคนั้นก็เลยตีความไปว่าร่างเหล่านี้เนี่ยคือร่างของบุคคลที่น่าสงสารแล้วก็หมดอาลัยตายอยากกับชีวิตครับก็เลยได้ทำวิธีการประหลาดอะไรกับตนเองขึ้นมาเนี่ยแหละ ที่เมื่อเป็นแบบนี้นะครับมันก็เลยได้ทำให้diogo เนี่ยเกิดอาการกร่างขึ้นมาครับมีความมั่นใจในความฉลาดของตัวเองมากว่าคนจับเขาไม่ได้ดังนั้น3ปีหลังจากที่เขาได้ก่อคดีตรงท่อสะพานมานะครับdiogo เนี่ยก็ได้เริ่มตั้งกลุ่ม the Gang ภายใต้สังกัดของตัวเองขึ้นมาแล้วก็ได้พา the Gang ของเขานะครับไปบุกปล้นบ้านชาวบ้านเขาเลยครับซึ่งงานนี้เนี่ยเมียdiogo ที่เขาเป็นคนดูแลโรงเตี๊ยมนะครับชีก็มาร่วมด้วยครับคือเป็นครอบครัวผัวชั่วเมียเลวเลยทีเดียวบุกเข้าไปปล้นแล้วก็เจียนชาวบ้านแบบไร้ยางอายนะครับ โดยว่ากันว่าแต่ละครั้งที่diogo เขาทำการปล้นนะครับเขาก็จะมีวิธีการอันชาญฉลาดในการหลบหลีกเลี่ยงจนกระทั่งตำรวจจับไม่ได้เลยครับแต่ถ้าว่าสี่เท้ายังรู้พลาดคนเลวมันก็ต้องรู้พลั้งใช่ไหมครับและวันนั้นมันก็มาถึงครับคือเป็นวันที่diogo กับ the Gang นะครับได้บุกเข้าไปปล้นฆ่าบ้านคนดังเดิมครับแต่ทว่ารอบนี้เนี่ยเขาไม่ได้เลือกเหยื่อเป็นคนธรรมดาไงแต่ดันเป็นบ้านของคุณหมอชื่อดังคนหนึ่งนะครับที่เป็นคนรู้จักกันแบบทั่วย่านเลยในฐานะของหมอเทวดานั่นแหละเพราะว่าหมอคนนี้นะครับเขาแทบจะช่วยทุกคนในหมู่บ้านเยอะเหลือเกินครับทว่าdiogo กับ the Gang เนี่ยไม่แคร์บุกเข้าไปมาลุมมาตุ้มทำให้แบบว่าบ้านของหมอเขาเละกันเลยนะครับซึ่งเมื่อหมอเขาแบบตายไปแบบนี้เนี่ยชาวบ้านก็ไม่ยอมสิครับมันมาเกิดการฆาตกรรมกับหมอที่พวกเขาเคารพรักขึ้นดังนั้นแหละครับก็เลยมีการตั้งคดีนี้เนี่ยให้เป็นวาระการสืบสวนแห่งชาติเลยแล้วก็ตามล่าไปจับdiogo กับเมียได้นะครับโดยรู้สึกว่าหลักฐานเนี่ยมันจะเป็นหลักฐานที่หลุดออกมาจากคำสารภาพของปากลูกๆของเขาเองนะครับด้วยเหตุที่ว่าตำรวจนะครับก็เหมือนกับจะคลับคล้ายคลับคลารู้แล้วว่าdiogo เป็นคนร้ายเนี่ยแหละก็เลยได้ไปตะล่อมถามลูกของdiogo ก่อนซึ่งสุดท้ายนะครับลูกเขาก็ได้เผยความชั่วร้ายของพ่อแม่ออกมา ตำรวจเนี่ยก็เลยได้ทำเข้าบุกจับdiogo ในฐานะปล้นฆ่าเลยฮะ ซึ่งก็ไม่แน่ใจนะครับว่าตำรวจเนี่ยได้ไปเชื่อมตัว diogo เข้ากับคดี 70 ศพบนสะพานได้ยังไง น่าจะมาจากคำสารภาพของตัวเขาเองหรือลูกเขาบ้างแล้วมั้ง อันนี้ก็ไม่รู้นะครับ เอาเป็นว่าพอหลังจากที่เขาได้เจอคดีแบบนี้แล้วไปเชื่อมโยงกับการฆาตกรรมคนอย่างสะพาน 70 คดีเนี่ย โทษของ diogo นะครับมันก็ต้องโดนตัดสินให้ประหารชีวิตสิครับ โดยการแขวนคอครับ แต่ที่คนสงสัยก็คือ ถ้าหากมันเป็นการประหารโดยแขวนคอแบบเนี้ยแล้วหัวของ diogo มันจะหลุดไปอยู่ในขวดโหลแก้วนั้นได้ยังไงล่ะ คือถ้าจะตีความว่าชายผู้นี้ถูกเอาหัวออกไปเพื่อทำการทดลองนะครับ หัวของเขาเนี่ยมันก็ไม่ได้มีสภาพในการถูกผ่าชำแหละแต่อย่างใดเลยนะ หรือถ้าจะมองว่ามีคนจะเก็บหัวฆาตกรนี้ไปเพื่อชุบชีวิตหรือเปล่านะครับ เพราะแบบทุกวันนี้เนี่ย มันก็จะมีเทคโนโลยีในการเก็บหัวคนเอาไว้นะครับ โดยหวังว่าในอนาคตข้างหน้าอาจจะมีความพัฒนาอะไรที่สามารถชุบชีวิตคนได้เนี่ยแหละ ดังนั้นนะครับในโลกเราก็เลยมีบริษัทบางบริษัทครับที่เขาได้ทำธุรกิจแช่หัวคนตาย ที่ถ้าหากใครเชื่อเรื่องในการชุบชีวิตแล้วไปซื้อบริการของเขานะฮะทางบริษัทเนี่ยก็จะทำการเอาร่างของคนตายหรือบางทีก็แค่หัวนะครับไปแช่ไว้ในไนโตรเจนเหลวที่ก็จะมีเทคโนโลยีอะไรของเขานั่นแหละ หลังจากนั้นนะครับก็จะรอในยุคอนาคตขึ้นมาเพื่อจะทำการชุบชีวิตได้เอาไปต่อกับร่าง หรือว่าตัดต่อยีนใส่ร่างใหม่ก็ว่ากันไปนะครับ แต่ก็ต้องบอกว่าจนถึงทุกวันนี้เนี่ยไอ้เทคโนโลยีนี่มันก็ยังเป็นเพียงแค่ความคิดแฟนตาซีเพ้อเจ้อนะทำจริงได้หรือเปล่าก็ไม่รู้มีเศรษฐีบางคนที่ก็ยอมจ่ายตังค์ไปแต่ว่าเรื่องของหัว diogo เนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นในทุกวันนี้ไงแต่มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมาเมื่อ 200 กว่าปีที่แล้วนะครับที่ความเชื่อเรื่องการชุบชีวิตมนุษย์เนี่ยมันยังไม่มีอยู่เลยบวกกับว่าชายคนนี้นะครับต้องอย่าลืมนะว่าเขาเป็นฆาตกรนะแล้วถ้ามันชุบชีวิตได้จริงคนจะชุบชีวิตเขาขึ้นมาเพื่อ ก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วนะครับ diogo เนี่ยอาจจะเป็นเหยื่อจากการทดลองที่ผิดพลาดก็ได้ครับ เพราะว่าในสมัยก่อนนะครับมันจะมีการขุดศพขึ้นมาหลายๆอันเลยแล้วก็พบว่าหัวศพนะครับได้หายไปเนื่องจากว่าศพสมัยก่อนเนี่ยมันจะมีการถูกขโมยตัดไปขายในตลาดมืดนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเหล่าแพทย์ที่เขาเรียนสาขาพยาธิวิทยานะครับซึ่งแค่ได้ยินนี่ก็อย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะว่าไปศึกษาอะไรเกี่ยวกับพยาธิตัวตืดพยาธิไส้เดือนอะไรแบบนี้เพราะว่าพยาธิที่เขียนเหมือนกับคำว่าพยาธินะครับมันจะมีความหมายว่าความเจ็บป่วยฮะ ดังนั้นพยาธิวิทยาเนี่ยก็หมายถึงการศึกษาสาเหตุความป่วยความไม่สบายแล้วก็ความผิดปกติของร่างกายคนครับ ที่ในสมัยก่อนนะฮะเขาจะมีความเชื่ออันหนึ่งว่าคนที่เป็นฆาตกรเนี่ยอาจจะต้องเกิดมาด้วยร่างกายที่มีลักษณะพิเศษอะไรบางอย่าง อย่างเช่นคางใหญ่คิ้วหนาหน้าโหดคิ้วขมวดอันนี้คือสมมุตินะหรือว่าคนที่ฉลาดเนี่ยจะต้องเป็นคนที่หัวโตหน้าผากสูงแล้วก็ตาเบิกกว้างครับแต่ถ้าว่าในเวลาต่อมานะครับจากการศึกษาเนี่ยก็พบว่าไอ้เรื่องเหล่านี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ไม่จริงหรือเป็นแค่คนมาก่อนเขามโนขึ้นมาเท่านั้นเอง เพราะถึงแม้ diogo แกจะฉลาดเป็นกรดสามารถวางแผนหลบหลีกตำรวจอะไรได้หลายรอบแบบนี้นะฮะ แต่ว่าหัวของ diogo เองเนี่ยมันกลับไม่ได้มีตาที่แบบเบิกกว้างโพงไม่ได้หัวโตครับ กลับกันไอคนที่มีลักษณะความฉลาดหัวโตแบบนี้นะครับมันกลับเป็นกษัตริย์ของราชวงศ์ออสเตรียคนหนึ่งครับที่แกก็ไม่ค่อยได้ฉลาดอะไรเลย คือยกตัวอย่างนะครับอย่างเช่นองค์เฟอร์ดินานด์ที่1แห่งออสเตรียเนี่ยที่ถ้าใครไปเห็นรูปท่านนะก็จะเห็นได้เลยว่าองค์กษัตริย์นะครับท่านมีหน้าผากที่แบบสูงเนินมากพร้อมกับดวงตาที่เบิกกว้าง ตรงกับตำราฝรั่งสมัยก่อนที่บอกเลยนะครับว่าคนที่เกิดมาเป็นแบบนี้เนี่ยจะต้องฉลาด แต่ถ้าว่าชีวิตขององค์กษัตริย์เองนะครับแกกลับโดนประชาชีกล่าวว่าท่านกษัตริย์องค์นี้เองเนี่ยเป็นองค์กษัตริย์ที่ปกครองได้ไม่ได้เรื่องมากที่สุดครับหนำซ้ำนะครับองค์กษัตริย์ก็ยังมีความผิดปกติทางร่างกายอีกเยอะแยะเลยไม่ว่าจะเป็นลมบ้าหมูชักวันละ 2-3 รอบที่อันนี้แอดก็ไม่แน่ใจนะครับว่ามันเกิดมาจากการผสมกันในราชวงศ์กันหรือเปล่าเพราะว่าราชวงศ์สมัยก่อนเนี่ยเขาก็ไม่อยากจะให้สายเลือดตัวเองไปแปดเปื้อนกับชาวบ้านธรรมดาใช่ไหมก็กินกันในบ้านเนี่ยแหละครับดังนั้นเองมันก็เลยเกิดความปกติขึ้นในครอบครัวจนทำให้กษัตริย์นี้เนี่ยมีเนินสูงแบบนี้หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจต้องไปศึกษาดูราชวงศ์นั้นอีกทีแต่ก็นั่นแหละครับคนเขาก็ค้นพบว่าไอ้การที่คนมันจะเป็นฆาตกรเนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้องมีชิ้นส่วนร่างกายอะไรที่แบบผิดปกติอะไรแบบนั้นเลยซึ่งว่ากันว่าไอ้ตอนที่เขามาค้นพบนี่นะครับก็ค้นพบตอนที่ดองหัว diogo เตรียมจะทำการทดลองเรียบร้อยแล้วแต่พอคิดว่ามันไม่มีอะไรจำเป็นต่อการทดลองแล้วก็เลยดองหัวเขาทิ้งเอาไว้อย่างนั้นกว่า200กว่าปีนี่แหละครับซึ่งเอาจริงๆถ้าจะเอามาผ่าวันนี้มันก็น่าจะดูสมองตรงส่วนหน้าได้นะว่ามันเป็นการกระทบกระเทือนอะไรตรงส่วนหน้าที่มันทำให้เขากลายเป็นฆาตกรหรือเปล่าแต่แอดคาดว่าถ้าจะมาผ่าพิสูจน์วันนี้คนคงไม่ทำกันแล้วแหละเพราะว่าหัว diogo นะครับมันถูกเก็บมาตั้ง200ปีจนกลายเป็นแบบโบราณวัตถุไปเรียบร้อยคนก็คงจะเก็บในฐานะของโบราณวัตถุที่มีคุณค่ามากกว่านะครับซึ่งถ้าหากใครอยากรู้ว่าทางราชวงศ์เขากินตับกันเองแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นลูกๆของพวกเขาจะผิดเพี้ยนไปขนาดไหนนะครับก็เข้าไปดูได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับผมหรือถ้าหากอยากรู้เรื่องราวของฆาตกรต่อเนื่องที่ไปฆ่าคนเพราะโดนชิงช้าโป้กหัวเข้านะครับลิงก์ก็อยู่ด้านล่างเช่นกันครับสำหรับใครที่มี fan art นะครับก็ส่งมาได้ที่แชทในแฟนเพจ Facebook FNDiary นะครับและวันนี้แอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละเด้อบ๊ายบาย